มีช่วงนะคะแจกรางวัลนะคะเขาว่า Top Business เนาะคนที่สามารถสร้าง dealer ได้เยอะที่สุดนะได้รับทั้งรางวัลนะได้รับอันดับหนึ่งนะจะได้รับรางวัลแหวนเพชรหนึ่งร้อยแปดเม็ดจาก Big Boss เลยนะคะสวมให้กับมือเลยนะคะมีถึงสองท่านเพราะเราแข่งมาสองเดือนเนาะตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกายนนะคะสองเดือนนะคะแล้ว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 ที่สำคัญก็ได้รับโล่อีกใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งหมดนะทั้งหมดจริงๆแล้วมันจะต้องหกท่านนะคะเพราะเดือนละสามท่านใช่ไหมแต่ปรากฏว่าสุดยอดมากคนนี้นะคะเขาได้รางวัลที่สามนะคะตอนเดือนก่อนนะคะพอมาเดือนนี้เขาเอารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะก็เลยเหลือห้าคนใช่ไหมคะคือมันคือบริษัทให้จริงๆให้แบบ แจกทรัพย์แจกซ่อนแจกสารพัดเลยนะเพราะฉะนั้นเนาะมีอยากมาส่งข่าวเออมีอยากมาส่งข่าวนะคะเดี๋ยวเอาใหม่เอาตอนนี้ก่อนนะเอาเรื่องที่เรานะคะมีพรีเซนเตอร์ทั้งห้าท่านมาเลยใช่ไหมคะทั้งก็รวมทั้งคุณกันเนาะผอ.กันมีคุณป้องณวัฒน์นะคุณบอยปกรณ์นะคะคุณเวียนะคะคุณเวียแล้วก็คุณโดมมาหมดเลยแล้วแต่ละท่านนะเขามาบอกกล่าวจาก inner ของเขานะคะแล้วก็สิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกที่จะมานะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทนะคะโดยเขาได้ศึกษานะคะและได้ทานผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะคุณกันก็แชร์ด้วยนะคะว่าตัวเขาเนาะความที่เขาเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเลือกเนาะเขาก็ต้องศึกษาข้อมูลนะคะและก็ลองสินค้านะคะจนรู้ว่าบริษัทดีจริงสินค้าดีจริงนะคะเขาจึงกล้ารับงานแล้วก็ชวนเพื่อนๆมานะคะทั้งสี่ท่านเนาะก็เป็นเพื่อนของคุณกันนะคะดังนั้นนะตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อีกอันหนึ่งเลยว่าสินค้าของเรามีคุณภาพจริงๆนะคะนอกจากที่เราได้รับมาตรฐานจากอย.และคุณภาพดีแต่ราคานะคะราคาที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้แทบทุกกลุ่มเลยนะคะเพราะราคาสูงสุดของเราแค่เนาะหกร้อยเก้าสิบต่ำสุดก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะและทุกและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีตัว คณะแพทย์เนาะคณะแพทย์ที่ท่านดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะคอยถามตอบปัญหานะเรียกว่า ไอ แมค นะคะคณะแพทย์ซึ่งดูแลโดยบอสหมอเอกนะคะอันดับแรกเลยนะคะเป็นอันดับแรกแล้วก็หลายท่านที่อยู่ในคณะนั้นก็มาแชร์ด้วยเห็นไหมของเราเอาข้อมูลของจริงเลยนะคะของจริงแล้วก็นำเขาเรียกว่าคนป่วยที่ได้รับเนาะเขาเรียกว่าต้องรักษาต้องหนักถึงกับเป็นมะเร็งนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์และดูแลตัวเองจนสามารถนะคะไม่มีเชื้อมะเร็งอยู่แล้วนะหลายท่านเลยนะไว้รอคลิปบริษัทจะตัดต่อออกมาให้นะคะ